ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีงานเหล็กตลับเยอรมัน เอส เค มากัน สิบ เล่มค่ะ ที่เป็นทรงมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่าหรือว่าจะเป็นมีดเพื่อการเกษตรและก็มีดใช้งานหนักอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะแข็งแรงและก็สามารถใช้งานได้จริงๆค่ะ เพราะว่ามีดของเราทุกเล่มเนี่ยเปิดคมพร้อมใช้งานและรับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ แต่สำหรับงานสั่งเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่างานสั่งที่ล่าช้าเนี่ยบางทีเราขึ้นรูปงานมาแล้วไม่ตรงสเปคนะคะ จึงทำให้งานสั่งเนี่ยต้องค่อนข้างช้านิดนึง เพราะว่าถ้าขึ้นรูปมาครั้งแรกแล้วไม่ตรงสเปคเราก็ต้องรอคิวขึ้นรูปงานใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้ช้าไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ก็ยังมีมีดสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมและก็จับจองเป็นเจ้าของกันก่อนเลยนะคะสำหรับงานมีดอีเหน็บของเรานั่นเองค่ะ งานเล่มแรกของเราตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดสี่ นิ้วนะคะ สันหนา หก มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดเก้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานชุดนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาททั้งหมดเลยนะคะ และพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากจะเพิ่มในส่วนของด้ามไม้นะคะ ทางร้านเรามีเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ เป็นเนื้อเป็นไม้เนื้อแข็งปลอกคอสแตนเลส เพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และยังในและเราก็จะจะมีในส่วนของฝัก พี วี ซี นะคะ ที่ทางร้านเราไม่ได้แถมให้ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยต้องไปให้อีกร้านหนึ่งทำให้นะ หรือว่าให้พี่ๆอีกท่านหนึ่งทำให้ ต้องขออภัยด้วย แต่พี่ๆ เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมได้นะ ในส่วนของฝัก พี วี ซี ตรงนี้เพิ่มเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ ก็แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ พี่ๆสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ ค่ะ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า ได้เลย และเบอร์โทรนี้เนี่ยสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่า add LINE ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ และก็เล่มที่สามของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ด้านหนึ่งจะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ สำหรับเล่มไหนที่มีลายเส้นของเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันตรงนี้เนี่ยก็จะแจ้งภายในคลิปให้ทราบกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่ เข้ามาติดตามแล้วนะ สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า พี พี เอฟ ซี จะได้ทันคลิปต่อๆไป หรือว่าคลิปมีดใหม่ๆที่เราลงกันไปนั่นเองค่ะ สามารถกดตรงที่ ปุ่มกระดิ่งนะ หรือว่าเป็นรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ พี พี เอฟ ซี ได้ชมกันนั่นเองนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วและด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ เล่มที่สี่จะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ และอีกด้านหนึ่งไม่มีแต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่างานมีดของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มนะคะ ตรงนี้มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วและด้าม สี่จุดห้า นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าก็จะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่มีนะคะ ตรงนี้ บางเล่มก็ไม่มีก็จะไม่ได้แจ้งไปนะคะ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับเล่มที่หกตรงนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ และด้าม สี่จุดเจ็ด นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ และทางร้านเราก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอน หรือว่าไม่ชำระเงินแบบโอนก็สามารถเก็บเงินปลายทางค่ะ ทางร้านเราส่งฟรีนะ แต่การเก็บเงินปลายทางเนี่ยต้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ มาต่อกันเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ เล่มที่เจ็ดจะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ ตรงนี้
เจ็ดแล้วแต่
แล้วก็มาต่อกันเล่มที่แปดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดสี่ นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานมีดอีเหน็บที่พี่ๆหลายท่านถามถึงมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆบอกว่าอยากได้ประมาณ เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว วันนี้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานมีดอีเหน็บที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่เก้ากันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่เก้าตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ สำหรับงานเล่มที่เก้าจะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน และก็งานมีดของเราจะรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยค่ะ มาต่อกันเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ ก็จะไม่มีลายเส้นเลยนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่มาครบกัน สิบ เล่มแล้วนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนอกสนใจหรือว่าต้องการอยากจะรับในส่วนของมีดราคาพิเศษราคาที่บอกเลยนะคะว่าจับต้องได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนและก็มีดของเราสามารถใช้งานหนักได้จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นฟันไม้หรือว่าจะเป็นตาไม้ไผ่ได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ